E-Class หนึ่งในหัวใจหลักของ Mercedes-Benz จะขับก็ได้นั่งก็ดี แล้วรอบนี้จะเปลี่ยนไปขนาดไหน
You can run, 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 but you can't hide, hide, hide. You can run, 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 but you can't hide.
คลิปนี้เราอยู่กับ E-Class โฉมใหม่รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ครับ ตลาดบ้านเราถ้าไม่นับตัว Launch Edition ที่เพิ่งเปิดตัวไปจะมีด้วยกันอยู่ สอง รุ่นย่อยครับ อี สองสองศูนย์ ดี AMG Line สามล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท และขุมพลังแบบเบนซิน Plug-in Hybrid อี สามห้าศูนย์ อี AMGdynamic สี่ล้านก็อีก แปดหมื่น บาท เดี๋ยวมาชมกันครับว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ที่ว่าใหม่จะใหม่ในทิศทางที่ดีขึ้นหรือแย่ลง และ E-Class ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหัวใจหลักของเบนซ์จะซื้อใจผมที่มากขนาดไหน คลิปนี้เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ครับ E-Class ตัวใหม่เนี่ยจำกัดความว่าเป็นรถที่โดดเด่นเรื่องรูปลักษณ์ความทันสมัยและความปลอดภัยครับ ซึ่งมิติตัวถังต่างๆเนี่ยก็ใหญ่และกว้างกว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ขึ้นอยู่หลายมิติ ไม่ว่าจะความกว้างขึ้น ยี่สิบแปด มิล ยาวขึ้น สิบสี่ มิล สูงขึ้น สี่ มิล และระยะฐานล้อขยายเพิ่มจากเดิมอีก ยี่สิบสอง มิลและลักษณะเด่นโดยรวมครับ ถ้ามาเจาะลึกกันใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ เนี่ย อย่างหน้าผมที่อยู่ตรงนี้ก็คือตัวท็อปสุดครับ อี สามห้าศูนย์ อี ซึ่งจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือชุดไฟหน้า เป็น Full แอล อี ดี Digital Light มาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ Adaptive High Beam Assist Plus ถัดไปด้านข้างครับ ชุดกระจังหน้าเกล็ดดาว Star Pattern กรอบรอบนี้มีเรืองแสงด้วย แล้วก็ตัดสลับกับดำเงา High Gloss Black ให้ดูดุดัน ชุดแต่งรอบคันไม่ว่าจะเป็น อี สามห้าศูนย์ อี หรือตัวดีเซล อี สองสองศูนย์ ดี ก็ได้ทรงเดียวกันเป๊ะเลยครับ เป็น AMG Body Styling กันชนหน้า สเกิร์ตข้าง กันชนท้าย ลายล้อของ อี สามห้าศูนย์ อี จะเป็นล้ออลลอยน้ำหนักเบาขอบ ยี่สิบ นิ้วครับ AMG Multi Spoke ส่วนของ อี สองสองศูนย์ ดี จะลดลงมาเป็น ห้า ก้านขอบ สิบเก้า นิ้ว มือจับประตูทั้งสองรุ่นย่อยเหมือนในรุ่นพี่ S-Class หรือ อี คิว เอส แล้วเป็น Seamless Door Handle และเฉพาะ อี สามห้าศูนย์ อี จะได้ชุดหลังคาเป็น Panoramic Sliding Sunroof มาพร้อมกับกระจก สอง ชั้น Acoustic Glass ที่กระจก สาม บานหน้า อืม ความโดดเด่นภายนอกครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Plug-in Hybrid หรือดีเซลจัดเต็มใช้ได้นะ และมาถึงข้างหลังครับ ไฟท้ายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเอกลักษณ์ที่ถ้าไม่รักก็เกลียดไปเลยนะ ตะโกนว่าฉันขับเบนซ์มากๆครับ เป็น Full แอล อี ดี เต็มระบบไฟเบรก ไฟเลี้ยว ไฟถอย และไฟตัดหมอกหลัง ฝาท้ายก็ได้แบบเต็มระบบเป็นไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะ จะกดจากข้างใน กดจากข้างนอก กดจากรีโมท หรือเตะเปิด kick sensor ก็มีมาให้เป็นมาตรฐาน ส่วนเนื้อที่สัมภาระท้ายเมื่อไม่ได้พับเบาะจริงอยู่ครับ เมื่อเทียบเคียงกับรหัสตัวถังตัวที่แล้วเนี่ย ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เท่ากันเป๊ะเลย สามร้อยเจ็ดสิบ ลิตร แต่ด้วยผลพวงครับของแบตเตอรี่ Plug-in Hybrid Generation ที่ สี่ เนี่ยมีการออกแบบและจัดสรรใหม่ทำให้ไม่มีขั้นบันไดแบบในตัวที่แล้วแล้ว และพอพับเบาะราบไปแบบ หกสิบ สี่สิบ ก็สามารถวางของแนวยาวได้แบบไม่ติดขัด ทำให้โดยรวมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวดีเซลซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้ว และตัว Plug-in Hybrid อันนี้ที่พื้นราบอย่างที่บอกข้างต้นทำให้สามารถจัดสรรครับเรื่องการใช้สอยอรรถประโยชน์ได้ดีกว่าตัวที่แล้ว ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ขึ้นอีกหลายมิติ ภายในของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ฉีกกฎจาก E-Class ที่เคยเป็นมาครับ เพราะปกติจะเน้นไปทางตอบโจทย์วัยกลางคนหรือพูดกันหยาบๆหน่อยก็เออเหมือนรถคนแก่นะ แต่รอบนี้ผมว่าไม่ใช่แบบนั้นครับ เพราะชุดคอนโซลหน้าที่ประกบมากับจอหลัก สาม จอ ดีไซน์ที่ดูกระชากวัยทำให้ E-Class โฉมนี้เข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น จุดเด่นของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ มาเริ่มที่หน้าจอ สาม จอเลยครับ โดยที่ฝั่งซ้ายสุดของผู้โดยสารตอนหน้า สิบสองจุดสาม นิ้ว จอกลางสำหรับปรับค่าต่างๆของตัวรถ รวมไปถึงระบบความบันเทิง และรองรับการเชื่อมต่อหลากหลายรูปแบบขนาด สิบสี่จุดสี่ นิ้ว และทางด้านขวาสุดนะครับ เป็นของผู้ขับขี่ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่เลือกดูค่าต่างๆของตัวรถ แถมยังปรับสไตล์ในการแสดงหน้าจอได้ เครื่องเสียงรอบทิศทาง High-End สี่ มิติจาก Burmester ไฟ Ambient Light ปรับเลือกได้มากกว่า หกสิบสี่ เฉดสี มีกล้อง selfie camera เอาไว้สำหรับประชุมงาน หรือจะใช้ถ่ายรูปเล่นก็ได้นะ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ ระบบความปลอดภัยเชิงป้องกันก็มาครบครับ Driving Assistance Package Plus เซ็นเซอร์รอบคันพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่มาพร้อมกับระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติ Wireless Charge กระจกมองหลังและกระจกมองข้างด้านขวาตัดแสงอัตโนมัติ และระบบปรับอากาศพร้อมกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่ในตัวดีเซลจะได้เป็นอิสระแยก สอง โซนหน้า ส่วนของ อี สามห้าศูนย์ อี Plug-in Hybrid จะได้มากถึง สี่ โซนครับ สอง หน้า สอง หลัง ถือว่าจัดเต็มและสอดคล้องความเป็น E-Class ได้ดีมากๆครับในรหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ อันนี้ และการสอดคล้องครับกับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Body Styling ข้างนอก ข้างในก็เสริมความดุดันมากกว่าเรื่องของการเออดีไซน์ใหม่อะไรใหม่ก็คือเรื่องของเบาะโดยสาร เบาะโดยสารนี้มาในทรงสปอร์ตครับ สามารถปรับระดับด้วยไฟฟ้าได้มากถึง สิบสอง ทิศทาง พร้อม lumbar support และก็มี Memory Seat สาม ตำแหน่งทั้งคู่หน้านี้เลยนะ แล้วก็มีอุ่นเบาะรวมไปถึงเป่าลมเย็นขึ้นมาให้ด้วย พวงมาลัยเป็นทรงสามก้าน เอ เอ็ม จี ที่เราคุ้นเคยครับ หุ้มด้วยหนัง Nappa สามารถปรับคอพวงมาลัยได้สี่ทิศทางแบบไฟฟ้า โดยที่ฝั่งซ้ายเป็นการควบคุมจอกลางครับ ความบันเทิง Entertainment หรือว่าจะปรับค่าต่างๆ บนหน้าจอ Center Display ส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็เป็นการปรับค่าของหน้าจอ Instrument Cluster สิบสองจุดสาม นิ้ว และควบคุมพวกระบบ Adaptive Cruise Control ครับ เพิ่มระยะลดระยะ หรือแม้กระทั่ง Limit Speed ซึ่งข้างหน้าโดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ trim การตกแต่งทั้งหมดไม่ว่าจะรุ่นดีเซลหรือ Plug-in Hybrid คันนี้ และไม่ว่าจะสีตัวถังใดก็ตามคุณจะได้ฝ้าหลังคาเป็นสีดำเบาะโดยสารเป็นสีดำแตกต่างตรงที่ว่าถ้า Plug-in พวกตรงกลางเนี้ยจะเป็นลายไม้ ส่วนถ้าดีเซลตรงนี้จะเป็นดำเงา Piano Black ก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมีความดุดัน มีความกระชากไวมีความทันสมัยและความปลอดภัยครับ นั่นแน่ประตูดูดมาถึงข้างหลังกันครับ ถามว่าเนื้อที่กว้างใหญ่กว่า สองหนึ่งสาม ขนาดไหน จริงๆแล้วเนี่ยไม่ต้องดูตัวเลขก็รู้เลยว่า legroom เหลือ headroom ก็กว้าง เพราะว่าเป็นผลพวงครับของระยะฐานล้อที่กว้างขึ้น สามารถร่นระยะของเบาะถอยออกมาได้มากขึ้น แปรผันตาม และถามว่าเขาให้อะไรมาบ้างที่ที่นั่งตอนหลัง อย่างที่บอกข้างต้นเลยแอร์สี่โซนข้างหลังเนี่ยสองโซนมาแบ่งตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นตรงกลางหรือตรงเสา B ออกมาและสามารถปรับอิสระและโชว์ค่า พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วย ส่วนที่ชาร์จแบตครับที่เห็นว่าเอ้ยตรงนี้มี Type C สองตำแหน่งแล้วทั้งคันมีเท่าไหร่ทั้งคันโดยรวมครับมี ยู เอส บี Type C ด้วยกันอยู่หกตำแหน่งก็หน้าสองกลางสองหลังสองส่วนต่างๆนานาถามว่าเขาให้อะไรมาเพิ่มบ้างก็นี่เลยที่เก็บของด้านหน้าที่เก็บของด้านข้างวางขวดน้ำได้ม่านข้างเป็นแบบแมนนวลและม่านหลังเป็นแบบไฟฟ้าและที่ขาดไปไม่ได้ก็คือที่วางแขนแต่ก็นะเบนซ์ยุคใหม่ๆโครงสร้าง เอ็ม ไอ เอ ทู ตัดไอ้ตรงนี้ออกไปครับที่เป็นที่ใส่ของเพราะว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวที่แล้วใน สองหนึ่งสาม เราสามารถมีเกะกลางตรงนี้ที่สามารถใส่อะไรบางๆได้ตรงนี้ส่วนถ้ากดออกไปอีกอันนี้เป็นไว้แบบใส่พวกสมุดโน้ตหรือไว้วางอะไรเล็กๆแล้วกดอีกครั้งก็เป็นที่วางแก้วสองตำแหน่งครับซึ่งโดยรวมสรุปว่าคันนี้ถ้าถามว่าคนที่ก้าวข้ามมาจากเจนที่แล้วแล้วจะมาซื้อตัวใหม่แตกต่างขนาดนั้นไหมส่วนตัวผมมองว่าเรื่องของเบาะการเอนขององศาแตกต่างกันประมาณเล็กน้อยอันนี้จะรู้สึกว่าเอนและโอบกระชับกับหลังตอนบนได้ดีกว่า สองหนึ่ง หนึ่งสาม ส่วน สองหนึ่งสาม ถามว่ามีอะไรที่เทียบเคียงหรือว่าอาจจะเหนือกว่าไหมก็คือเรื่องของตัวหลุมที่เป็นที่นั่งครับ ตัว สองหนึ่งสาม เนี่ยรู้สึกว่าจะกระชับตัวสะโพกข้างล่างมากกว่าอันนี้นิดนึงเพราะอันนี้จะรู้สึกว่านั่งแล้วโค้งลงไปแต่สุดท้ายมันทดแทนกันได้เรื่ององศาของเบาะที่ราบไปทำให้นั่งเออก็รู้สึกว่าสบาย เนื้อเบาะ texture ต่างๆ อาจจะเป็น Artico อาจจะไม่ได้เทียบเคียงเหมือน Nappa เหมือนในพวกแบบว่าเอ้ย ซี แอล เอส ต่างๆนานาที่ได้ Nappa แท้ แต่อันนี้ก็เป็น Artico Nappa Look ก็ถือว่าพอจะโอเคและไม่ได้มีประเด็นอะไรครับ ซึ่งสรุปครับ ถ้าคุณกำลังถามหารถที่เป็นคลาสแบบเอ้ยผู้บริหาร D segment ยุโรปหรือว่า mid size ซีดานนะนะ คันนี้ก็เป็นคันหนึ่งที่สามารถตอบโจทย์ต่อการใช้งานได้หลากหลายรูปแบบครับ อย่างที่ผมบอกข้างต้นในต้นคลิปเลยว่าจะนั่งก็ได้หรือขับก็ดีครับ อืมผมรู้เลยครับว่าคลิปนี้ข้อมูลเยอะดูลายตาและเพื่อไม่ให้เป็นการสับสนนี่คือความแตกต่างภายนอกของสองรุ่นย่อยครับ ล้อรถ ไฟหน้าและกระจังหน้า ชุดหลังคา ส่วนความแตกต่างภายในนะครับ ระบบเครื่องเสียง ลายของชุดคอนโซลกลาง ระบบปรับอากาศ และ Head-Up Display ขุมพลังของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ตัวท็อป อี สามห้าศูนย์ อี จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินรหัสบล็อก เอ็ม สองห้าสี่ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุดที่ สองร้อยสี่ แรงม้า สามร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด แรงม้า สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาว และเมื่อเอาทั้งสองแรงมาเฉลี่ยกัน จะให้พละกำลังรวมอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนในตัวดีเซล อี สองสองศูนย์ ดี จะมาพร้อมกับระบบ Mild Hybrid ครับ ขุมพลังแบบ โอ เอ็ม หกห้าสี่ เอ็ม สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร และมีมอเตอร์ลูกเล็กๆ ดึงไฟจากแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สี่สิบแปด โวลต์ ที่ช่วยเสริมแรงให้รถในสภาวะต่างๆ อีก ยี่สิบสาม แรงม้า และ สองร้อยห้า นิวตันเมตร โดยทั้งหมดครับประกอบมากับชุดเกียร์ที่เป็นเอกลักษณ์ ไนน์ G-Tronic และส่งกำลังที่ล้อคู่หลัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาถึงช่วงทดสอบครับกับเจ้า E-Class ตัวใหม่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ในการรีวิวภายนอกภายในและการเจาะออปชันที่กล่าวไปข้างต้นก่อนหน้านี้เนี่ยจริงอยู่แหละว่าผมเน้น อี สามห้าศูนย์ อี ที่เป็นตัว Plug-in Hybrid ตัวท็อปแต่ว่าในช่วงขับขี่เนี่ยก็อาจจะแบบสับภาพนิดนึงว่าเออเมื่อการขับขี่โดยรวมจะเน้นจริตของตัวดีเซลมากกว่าแต่ก็จะแซมบางเอกลักษณ์ของ Plug-in ไปบ้างเพราะว่าก็ได้จับเหมือนกันแต่ใจจริงอะอยากเน้นคันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าในตัว อี สองสองศูนย์ ดี อัตราเร่งจะเป็นยังไง อัตราเร่งต่างๆก็เป็นไปตามตระกูลดีเซล โอ เอ็ม หกห้าสี่ เอ็ม ที่ไม่ว่าจะอยู่ใน จี แอล ซี ตัวใหม่ C-Class ตัวใหม่ และตัว E-Class อันใหม่อันนี้ก็ใช้ขุมพลังบล็อกเดียวกันครับเลขโรงงานครับศูนย์ถึงร้อยเคลมไว้อยู่ที่ เจ็ดจุดหก วินาที ถ้าเกิดเทียบกับ สองหนึ่งสาม อันนั้นก็เร็วกว่าอยู่ ศูนย์จุดสาม วิ แต่เอาจริงๆในชีวิตจริงผมว่าแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้น เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหตุผลที่ว่าเฮ้ยก็แรงขึ้นนะแล้วก็รู้สึกว่ารถมันใหม่ขึ้นมันก็ควรจะได้ตัวเลขที่ดีกว่า สองหนึ่งสาม ไหม ต้องบอกงี้ครับว่าน้ำหนักตัวถังอันนี้ก้าวข้ามจะเกือบ สอง ตันและอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโลหรือ หนึ่งจุดเก้าเก้า ตัน เมื่อดู in detail เชิงลึกครับ ไม่ว่าจะเป็นย่านแรงม้าแรงบิดต่างๆเนี่ยก็เหมือนกับพวก C-Class หรือ จี แอล ซี เลยก็คือตัว สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตรเนี่ยก็มาเร็วนะมาตั้งแต่รอบ หนึ่งพันแปดร้อย และยาวเป็น flat torque ไปตกที่ สองพันแปดร้อย ครับ และหลังจากนั้นกราฟแรงม้าค่อยๆทะยานรับต่อที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบครับก็ไปยาวๆดึงยาวๆจนไปจบ top speed ที่ สองร้อยสี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็สามารถไหลไปได้อีกนิดแบบมีลมส่งท้ายมีอะไรต่างๆก็ไปตันประมาณน่ะสองสิบห้า ซึ่งก็ไม่ได้หนีกับตัว สองหนึ่งสาม เลย เพราะฉะนั้นอัตราเร่งครับถ้ามาดูว่ามันเพียงพอต่อการใช้งานไหมต้องบอกว่ารถตระกูล E-Class ไม่ได้เอาเรื่องศูนย์ถึงร้อยเป็นตัวตั้งในการซื้อครับอยู่ที่ว่าความ smooth ของการต่อคันเร่งออกไม่ว่าจะอยู่ในโหมด comfort ใดๆหรือว่าจะเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนอะไรก็สามารถกระชับและสามารถให้การที่หลุดออกจากสถานการณ์ต่างๆได้โดยที่ไม่ได้มีข้อกังวลหรือข้อติดขัดอะไรเพราะไม่ว่าจะขับขึ้นเขาขับแซงเลนสวนขับออกจากซอยออกออกจากยูเทิร์นเนี่ยก็ไม่ได้มีประเด็นครับสำหรับคันนี้และเมื่ออ้างอิงถึงเจ้า อี สามห้าศูนย์ อี เนี่ยถ้ามองว่าคันนี้พอคันนั้นนี่เรียกว่าเหลือๆแบบแบบแรงเหลือใช้เลยสามร้อยสิบสามแรงม้าแล้วก็แรงบิดอีกห้าร้อยห้าสิบนิวตันเมตรศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ประมาณหกวิกลางๆของเจ้าตัว Plug-in นะเพราะฉะนั้นครับถ้าถามว่าตัวใหม่อันนี้ตัว E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ ไม่ว่าจะตัว Plug-in หรือดีเซลที่ผมขับอยู่เนี่ยเรื่องอัตราเร่งสบายใจหายห่วงครับ อัตราเร่งไปแล้วมาดูคู่ตรงข้ามเลยก็คือเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองครับหลายๆคนที่ซื้อ E-Class แล้วมองเป็นดีเซลผมเชื่อนะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องการซื้อเพื่อแบบขับทางไกลได้ผลพวงความประหยัดน้ำมันเพราะในตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม เนี่ยที่เป็นเครื่อง โอ เอ็ม หกห้าสี่ ธรรมดาเนี่ยลำพังยังหนึ่งถังทะลุพันโลอยู่แล้วครับแล้วพออันนี้เป็นขุมพลังแบบ โอ เอ็ม หกห้าสี่ ที่มี Mild Hybrid Electric Vehicle สี่สิบแปด โวลต์เข้ามาปนด้วยเนี่ยก็ทำให้ผลพวงการประหยัดน้ำมันเนี่ยดีมากขึ้นไปอีกก็มาดูกันว่าดีในที่นี้โรงงานเคลมไว้ว่ายังไง Eco Sticker ครับ สิบแปดจุดสอง กิโลเมตรต่อลิตร ดึงมาจากถังน้ำมันเนี่ยขนาด หกสิบหก ลิตร พลังงานทางเลือกครับเติมได้ดีเซลและรอบนี้สามารถเติมพลังงานทางเลือกได้ถึง บี สิบ นะก็ถือว่าเฮ้ยโอเคเพราะในคู่ตรงข้ามเนี่ยแบรนด์ยุโรปอีกค่ายหนึ่งที่เป็นสีฟ้าขาวเขาเติม บี สิบ ไม่ได้ได้ประมาณ บี เจ็ด คือ maximum สุดแล้วซึ่งก็ถือว่าถ้าคนที่ซื้อคันนี้ ผมว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าจะต้องเติมน้ำมันชนิดอะไร ส่วนใหญ่ก็ยัดพรีเมียมกันไปหมด แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณไปเจอปั๊มที่แบบเฮ้ยมันไม่มีพรีเมียมอ่ะ แล้วมันมีแบบเหลือแค่แบบ บี สิบ หรือว่า บี เจ็ด หรือ something ต่างๆนานา ก็ต้องบอกว่าคันนี้เติมให้ได้นะครับ แล้วก็มีระบบ AdBlue ที่เป็นการช่วยเรื่องชาระต่างๆ ให้เข้ากับมลพิษของการที่แบบฝั่งยุโรปที่เขาตีไว้อยู่ในมาตรฐานยูโรหกนั่นเองอ่าแล้วเมื่อเทียบครับเทียบเคียงว่าปกติลักษณะที่ผมขับเนี่ยมี สาม รูปแบบขับแบบประหยัดขับแบบเร็วๆหน่อยแล้วก็ขับแบบในเมือง มาดูอันแรกเลยครับ ขับแบบประหยัดสุด ขับแบบประหยัดสุดอ่ามาเลยอยู่โหมด Eco พอเป็นรถ Mild Hybrid ทุกครั้งที่คุณยกคันเร่ง เครื่องจะดับนะ พอดับแบบนี้แล้วก็จะไหลเป็น gliding ไปยาวๆยาวๆจนกว่าจะมีรถมาข้างหน้าที่เรดาร์จับได้ หรือเราต่อคันเร่งเอง หรือมีการเบรกกระทันหันฉุกเฉินมากกว่าแป้นเบรก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เครื่องก็จะติดมา การขับแบบนี้ครับ อยู่ความเร็วประมาณ เก้าสิบ ร้อย หนึ่งร้อยสิบ เกียร์เก้าเข้ามาทำงานที่ความเร็ว หนึ่งร้อยหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับได้อยู่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากๆ ซึ่งเรื่องการแบบขับทางไกลคันนี้มันตอบโจทย์มากๆ แล้วต่อมาว่าเฮ้ยบางทีฉันก็รีบนะ ฉันตื่นสายแล้วฉันอยากจะรีบไปประชุมต่างๆนานาฉันขับเองเนี่ยแล้วชอบความเป็น E-Class ก็จากเลขที่พยายามทำไว้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ขับเร่งให้ตายยังไงกด kick down ไปยังไง ผมก็ได้อยู่เลขประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรก็ถือว่าโหประหยัดประหยัดเลยอ่ะคุณจะกดแช่กรุงเทพเชียงใหม่ยาวๆแบบ feel แบบไม่ต้องเบรกเลย คุณก็ยังได้เลข สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรครับ แต่ถ้าเกิดขับในเมืองเนี่ยก็โอเค ขับในเมืองภาพลักษณ์มันก็จะต่างเนาะมีเดี๋ยวติดเดี๋ยวเร่งเดี๋ยวใดๆสิ่ง คืออันนี้ก็ข้อดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตัว Mild Hybrid สี่สิบแปด โวลต์เนี่ยอนุญาตให้คุณแบบเข้าเกียร์ D และ Auto Start Stop ดับ และแอร์ยังติดได้มากกว่า หนึ่ง นาทีครึ่งทำให้ส่วนใหญ่ครับเวลาติดไฟแดงไม่เกิน หนึ่ง นาทีครึ่งเนี่ยคุณก็ยังไม่ต้องคอยมากดอันนี้ปุ๊บเพื่อให้เครื่องติด เพราะฉะนั้นการติดไฟแดงการรถติดในเมืองพยายามให้ตายลองจอดจำลองว่าจอดแช่จอด rolling ไว้ เลขที่ขึ้นบนหน้าจอก็ยังอยู่ที่ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อลิตรครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้สรุปเกี่ยวกับดีเซลในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเนี่ยไม่มีเงื่อนไขใดเลยที่จะเลขต่ำกว่า สิบ กิโลเมตรต่อลิตร เป็นการใช้รถที่รู้สึกว่าเออถังหนึ่งก็เติมยาวอ่ะถ้าคุณใช้บ่อยหน่อยผมว่า สอง อาทิตย์เติมทีก็ได้ แต่ใครที่แบบนานๆออกทีหรือว่าเป็นแบบจอดมากกว่าครับผมว่าสองเดือนเติมทีนะน้ำมันถังหนึ่งอ่ะเพราะฉะนั้นครับเรื่องของดีเซลไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องของ plug-in ถ้าเกิดจะให้อ้างอิงถึงเนี่ยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์อาวก็สามารถชาร์จครั้งหนึ่งและไปได้ไกลมากกว่า หนึ่งร้อย กิโลตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งพอผมขับขามาเนี่ยที่มีเวลาไม่ได้เยอะมากนะก็เฮ้ยไฟฟ้าทะลุร้อยโลจริงๆก็ไม่ได้มีประเด็นไม่มีปัญหาอะไรเลย และเครื่องเพียวๆเมื่อแบตหมดก็อยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร แต่ถ้าเกิดขับติดหนักๆแล้วแบตหมดจริงๆก็อยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ก็ถือว่าไม่ได้แย่อะไรครับ เพราะว่ารถไฮบริดไม่ว่าจะเป็นคันนี้หรือว่าตัว plug-in ต่างๆนานาเนี่ยเวลาจอดแล้วเวลาเร่งมันจะมีมอเตอร์อ่อนๆคอย push แล้วพอถึงจุดหนึ่งที่แบตเตอรี่ไม่สามารถ push กำลังออกไปได้แล้วเครื่องค่อยติด ซึ่งเนี่ยแหละคือสิ่งที่มาทดแทนเรื่องอัตราสิ้นเปลืองในเงื่อนไขนั้นครับ
ช่วงล่างอันนี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงมากกว่ารุ่นที่แล้ว คือเรียกได้ว่ารื้อของเก่าทิ้งหมดเลย เพราะว่าโครงสร้างพื้นฐานครับยึดโยงอยู่บนโครงสร้าง เอ็ม อาร์ เอ ทู Modular Rear Architecture เวอร์ชันที่ สอง โครงสร้างนี้ยึดโยงกับอะไรบ้าง S-Class ตัวใหม่ C-Class ตัวใหม่ ซึ่งอันนี้แหละก็เป็นการยุบรวมเอาจุดดี S-Class จุดดีของ C-Class แล้วก็ดึงข้อเสียต่างๆออก และมายุบเป็น E-Class ตัวล่าสุด เพราะว่าอันนี้คือ most update แหละของในโลก Mercedes-Benz นะตอนนี้นะ ก็ถามว่าเมื่อเทียบเคียงต่างๆใดๆกับตัวที่แล้วมันดีขึ้นขนาดไหน เอาตัวดีเซลก่อน ตัวดีเซลต้องบอกว่าเอกลักษณ์ความคล้ายคลึงยังเหมือนเดิม มีความนุ่มเป็นจริตแรก และก็มีตึงตังเล็กๆ เวลาผ่านสันถนนแบบตึบๆตึบๆปับๆแต่ว่าการเก็บรอยต่อความแลบถนน คือถ้าสมมติว่าคุณเคยขับทางด่วนนะแล้วที่มันมีเส้นถนนตรงกลางที่เป็นเหล็กๆอ่ะไอตัวที่แล้วมันจะมีอาการรู้สึกว่าล้อซ้ายล้อขวามันแบบเหมือนจะแยกทางออกจากกันแบบเอ้ยไหลๆอื้อๆแต่รุ่นนี้ตัดประเด็นนั้นออกไปแล้วครับ ไม่มีเลยรู้สึก firm รู้สึกมั่นใจ เพราะชุดโช้คสปริงนะครับต่อให้ดูว่าเฮ้ยจะเป็น lower comfort suspension แต่ว่าตัวจริตที่เป็นอยู่ไส้ในโช้คเนี่ยเป็นแบบ agility control หลายคนจะบอกว่าเฮ้ยไอเติ้ลมันพูดศัพท์เทคนิคอะไรว่า lower agility อ่ะอันแรกก่อน lower comfort suspension คือยังเป็นโช้คปกติตามมาตรฐานของเบนซ์ครับเป็นโช้ค basic ที่ลดตัวรถลงเนี่ยลงประมาณ สิบถึงสิบห้า มิล ให้ดูว่า fitment เนี่ยเหมาะสมกับขอบ สิบเก้า นิ้ว ให้รถดูเท่ดูมีความอมซุ้มมากขึ้น ดูมีความหล่อ ดูมีความดุดันและกระชากไว ส่วน agility control คือโช้คกายภาพครับที่สามารถปรับแปรผันความตึงหนืดหรือความยุบยับหรือความแข็งอ่อนได้เองตามแรงสั่นสะเทือนของถนน เมื่อคุณขับถนนแบบปกติขับเรียบๆชิลๆเนี่ยผมขับบนมอเตอร์เวย์อย่างเงี้ยสบายๆรถจะมีการเปิดวาล์วทำให้น้ำมันในกระบอกเนี่ยไหลอย่างเต็มที่รถจะมาในอาการนุ่มเป็นหลักครับ แต่เมื่อมีความเร็วหรือว่าขับทางแบบขรุขระหรือว่าโดดคอสะพานแรงๆจ้ำสุดลงสุด พอรถจับแรงสั่นสะเทือนได้ว่าเฮ้ยมันมีการขึ้นสุดลงสุดที่แบบแปลกๆรถจะสั่งปิดวาล์วครับปักพอปิดวาล์วปุ๊บห้องกั้นจะถูกปิดปึ๊บและน้ำมันจะถูกกักแน่นทำให้โช้คมีความแน่นมีความตึงมีความกระชับและ firm อยู่พื้น หลายคนที่ขึ้นมาและลองขับ test drive ที่ความเร็วต่ำจะบอกว่าโอ้ยขับแล้วมันงองแงงงองแงงแกว่งไปแกว่งมาดูไม่ stable ดูไม่อะไร แต่จริงๆผมอยากจะบอกงี้นะว่าถ้ามีโอกาสได้ขับ อยากให้มาขับทางไกลดู แล้วจะรู้ว่าไอ้โช้ค agility ที่สามารถปรับแบบกายภาพตามแรงสั่นสะเทือนตาม G-force ได้เนี่ยเฮ้ยมันเป็นโช้คที่แบบคุณไม่จำเป็นต้องไปถมเงินสู้กับพวกแบบโช้คถุงลมโช้คไฟฟ้าแบบ adaptive อะไรต่างๆนานาแต่แค่นี้มันก็ไปได้แล้ว และก็เพียงพอต่อการใช้งานในรูปแบบของเงื่อนไขที่เป็นคนปกติขับครับไม่ได้ไปลงสนามไม่ได้ไปแข่งอะไร และเมื่อเทียบเคียงกับตัว plug-in hybrid ก็เป็นโช้คชุดนี้เช่นเดียวกัน แต่ว่าตัว plug-in เนี่ยจะไม่ได้ตัว lower เพราะว่าเขาได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อยู่แล้ว มันอมซุ้มอยู่แล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่สปริงที่มันดูแบบเตี้ยลงก็ fitment แบบนั้นกำลังพอดี ส่วนการออกแบบ structure หน้าเป็นแบบ double wishbone และข้างหลังเป็น five link multi link ก็เป็นมาตรฐานของ Mercedes-Benz ที่เป็นรถไซส์กลางอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดให้สรุปกันจริงๆว่า ช่วงล่างดีขึ้นขนาดไหน ดีขึ้นในทุกมิติครับ ไม่ว่าจะเป็นการซับแรงกระแทกแรงกระเทือนต่างๆ ความอยู่พื้น ความ firm ความไว้ใจได้ ความนุ่มอ่อนอาจจะลดทอนหายไปจากตัวที่แล้วแค่นิดเดียว แต่ก็แลกมากับความมั่นใจในการขับขี่ความเร็วสูงซึ่งผมถือว่าเป็นเรื่องที่แลกกันได้นะ ถ้าคุณมองว่าคุณซื้อคันนี้คุณขับทางไกล คุณอยากได้ความมั่นใจในการขับทางตรง ขึ้นเขาลงเขาเลี้ยวโค้งซ้ายเลี้ยวโค้งขวา คันนี้ตอบโจทย์ครับ ครับช่วงล่างดูว่าแตกต่างไปเยอะแล้วพวงมาลัยแตกต่างกับ สองหนึ่งสาม ขนาดนั้นไหม เอาจริงแล้วผมว่าไม่ขนาดนั้นถ้าไม่จับสังเกตไม่มา พินิจพิจารณาจริงๆเนี่ยแทบจะรู้สึกว่ามันก็เหมือนเดิมพวงมาลัยนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าครับ อี พี เอส และกัน Pinion ต่างๆนานานะสามารถปรับแปรผันตามความเร็ว แล้วก็ปรับตามโหมดการขับขี่ได้ครับไม่ว่าจะเป็น Comfort Sport หรือว่า Set Individual ว่าให้หนักให้เบายังไงก็สามารถ set up ได้ และที่บอกว่าพวงมาลัยโทนมันไม่ได้ต่างกันเนี่ยต้องบอกงี้ครับคือพวงมาลัยของเบนซ์เนี่ยมันจะมีอาการที่แบบว่าเออเหมือนจะหนักนิดๆแต่ก็ค่อนไปทางที่แบบมีเบาบ้างตามความเร็วต่ำเพื่อให้แบบใช้งานง่าย คุณผู้หญิงใช้งานได้ คุณผู้ชายใช้งานได้ แล้วก็สามารถปรับแปรผันได้ ความเขาเรียกว่า center on feeling หรือความหน่วงของพวงมาลัยผมก็ถือว่าไม่ได้มีประเด็นไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยตั้งแต่ตัวที่แล้วแล้ว แต่ตัวนี้เนี่ยมีการชดเชยหรือเพิ่มความหนืดขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้การขับขี่เนี่ยสอดรับและมั่นใจในความเร็วสูง และยิ่งปรับไปอยู่ในโหมดสปอร์ตนะอันนี้ผมอยู่ comfort ถ้าปรับไปสปอร์ตแชะ จะสังเกตได้ชัดนะว่ามีความขืนของพวงมาลัยที่เยอะขึ้น มีหน่วงกลางที่ดีขึ้นทำให้ไม่ว่าคุณจะมุดซ้ายมุดขวาขับเร็ว หรือว่าขับบนเขาทางคดเคี้ยวต่างๆ มอบความมั่นใจและ feedback ที่ขึ้นมาสู่พวงมาลัยเนี่ย อันนี้ผมบอกเลยเลยว่าดีมากๆนะ เพราะฉะนั้นครับเมื่อจับคู่กันระหว่างช่วงล่างกับพวงมาลัยที่ดีขึ้นมาเล็กน้อย ผมก็มองว่ามันทำให้รถคันนี้มันสามารถตีโจทย์ได้มากยิ่งขึ้นว่าช่วงล่างพร้อมพวงมาลัยพร้อม มันยิ่งตอกย้ำครับว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ เป็นได้มากกว่ารถที่นั่งอย่างเดียว เพราะสามารถขับแล้วก็ยังให้ความมั่นใจได้ แล้วก็มาถึงเรื่องสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปจบไปก็คือเรื่องของสุนทรีภาพในการเดินทาง หรือว่าการเก็บเสียงนั่นเอง คันนี้เนี่ยโห เอาจริงนะ พูดตั้งแต่ต้นเลยก่อนที่จะไปฝอยกันว่าจริงๆเก็บดีมาก โดยเฉพาะตัว plug-in ตัวดีเซลนี่ก็เก็บดี แล้วก็ถ้าเกิดเทียบเคียงกับตัวที่แล้วถามว่าเก็บดีมากน้อยขนาดไหน ตัวดีเซลอาจจะดีขึ้นเล็กๆน้อยๆจากการดีไซน์เรื่อง aerodynamic หรือหลักอากาศพลศาสตร์ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชุดกระจกมองข้างที่ลูดไป หรือว่าชุดฝากระโปรง power dome ที่ตีลมให้หวนขึ้นไปบนหลังคาเลย หรือแม้กระทั่งข้างล่างครับ ไม่ว่าจะเป็นขี้รีดลมจากซุ้มล้อ หรือว่ากาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบจากซุ้มล้อหน้า และซุ้มล้อหลังที่เป็นวัสดุกำมะหยี่ อันนี้เนี่ยก็ทำให้เฮ้ยต่างๆนานามันดีขึ้นและยางก็ไม่ใช่ run flat แล้วเป็นเรเดียนปกติทำให้การขับขี่มีความนุ่มนวลมากขึ้น แล้วก็เก็บเสียงได้ดีมากขึ้น แต่ว่าไฮไลท์สำคัญของ ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ อยู่ที่ Plug-in ครับ ผมขับมาจากกรุงเทพเนี่ยแล้วก็วิ่งบูรพาวิถีที่เป็นปราบเซียนเลยว่าถ้าจะฟังเสียงลมเนี่ยอยู่ต้องวิ่งบูรพาวิถีนะจะได้ยินชัดมากว่าถ้าคันไหนเก็บไม่ดีมันลั่นเลย แต่แปลกครับ เพราะว่า E สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid ตัวใหม่ โคตรเงียบต้องใช้คำว่าโคตรเงียบเงียบมากๆ ไม่ว่าจะเป็นกับท่อนบนหรือว่าท่อนล่าง แต่ทุกอย่างมีเหตุผลของมันครับ เพราะตัว Plug-in Hybrid ครับ กระจก สาม บานหน้าเป็น Acoustic Glass สอง ชั้นทำให้ความหนาของกระจกมันเยอะมากและซีลต่างๆไม่ว่าเป็นขอบหน้าขอบข้าง มีการใส่วัสดุกำมะหยี่เพื่อแซมไม่ให้เสียงเข้าไปอีก แล้วของล้อครับ ในตัว Plug-in Hybrid เนี่ยตัวเนื้อยางเองเนี่ยเป็นยางเกรดพิเศษที่มีโฟมอยู่ในตัวล้อทำให้แบบเฮ้ยโฟมมันช่วยซับเสียงขึ้นมาอีกทำให้การเสียบเสียงข้างล่างเนี่ยมันยิ่งดีเป็นแรงบวกขึ้นมาอีก ซึ่งผมทดสอบในที่ปิดครับ เสียงลมที่จะเข้ามาจริงๆ มีที่ความเร็ว หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อย ครับ ซึ่งโอ้โห เอาที่นี่ไหนไปขับอะคือมันก็มีที่ให้ขับแหละแต่แบบ มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาพูดได้อย่างเต็มปาก ถ้าคุณไม่ได้ test ในสนามหรือ test อะไรว่า โอ้ยขับสองร้อยด้วยแล้วเสียงเข้า ไม่แต่ผม test ให้ดูแล้วในที่ปิดว่ามันไปได้ถึงสองร้อยแล้วเสียงมันเพิ่งแลบในสนามอะ และถนนในสนามแข่งประเทศไทยคุณก็รู้อยู่มันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอกแต่แบบ มันเพิ่งเข้ามาตอนนั้นครับ แล้วก็รู้สึกว่า เออ สองหนึ่งสี่ มันไม่ได้มีดีเพียงแค่เครื่องยนต์ขุมพลังที่ โอเค มันไม่ได้แรงขึ้น มันไม่ได้ขึ้น แต่มัน efficient มันประหยัดขึ้น มันรีดประสิทธิภาพของความประหยัดน้ำมัน ความใช้เม็ดน้ำมัน หรือเม็ดแบตเตอรี่ได้อย่างคุ้มค่ามากยิ่งขึ้น เรื่องของช่วงล่างการดีไซน์พวงมาลัยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงได้โอเค perfect ในหลากหลายมิติ แต่ราคาที่อยู่ประมาณ สาม ล้านปลายจนถึง สี่ ล้านต้นนะถ้าคุณยังถามหารถที่เป็นคลาส Executive Car แบบนี้ ผมบอกได้เลยครับว่า ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ สำหรับ E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ เขาทำการบ้านมาลบข้อด้อยใน ดับเบิลยู สองหนึ่งสาม ได้เยอะเลยแหละครับ ทั้งออปชันให้มาจัดเต็มทั้ง สอง รุ่นย่อย ความสะดวกสบายโดยเฉพาะของ E สามห้าศูนย์ อี สามารถชาร์จ ดี ซี แถมยังวิ่งไฟฟ้าล้วนได้ทะลุ หนึ่งร้อย กิโล นี่คือจุดแข็งของเบนซ์ที่ได้เปรียบใน D Segment Plug-in Hybrid การออกแบบดูหนุ่มขึ้นกระชากวัย แต่ในบางมุมมองถ้าคุณไม่ชอบมันเมื่อแรกพบก็อาจจะเกลียดไปเลยก็ได้ การขับขี่ถึงแม้แรงน้อยลงรถหนักขึ้น แต่อัตราสิ้นเปลืองทั้งตัวดีเซลและ Plug-in Hybrid ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดไม่จกตา เรื่องช่วงล่างถ้าคุณชอบรถนุ่มสบายเก็บเสียงเป็นเลิศ เน้นนั่งมากกว่าเป็นคนขับ และถึงแม้จะขับก็ขับไม่เร็วเนี่ย E-Class ดับเบิลยู สองหนึ่งสี่ คือคำตอบได้เลยครับ แต่ถ้าคุณกำลังมองหารถใน segment นี้และชอบขับมากกว่านั่งหลัง หรือถามหาความมั่นใจของช่วงล่างที่มากขึ้นไปอีกขั้น ผมว่าแบรนด์คู่แข่งก็จะตอบโจทย์นี้มากกว่า ผมเติ้ล Drive World และทีมงาน ขอบคุณครับ